เอาละผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่ทุกคนนะครับมาอยู่ผมในเกม The Hat Man Shadow Ward นะครับ ซึ่งเป็นเกม Horror บน Steam นะฮะ ราคา ห้า บาทนะครับ <laughs> ห้า บาทอีกด้วย Horror ด้วยนะฮะ แหมมันช่างเป็นอะไรที่ขัดกันจริงๆนะ จะเล่นเป็นใครดีนะฮะ ก็เล่นเป็นคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อนะครับ นี่ก็ไม่ขออ่านนะเพราะเพราะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังนะครับ <laughs> เพราะว่าเกม Horror นี้มันมันไม่ใช่แนวครับ ก็น่าจะให้แบบเป็นภารกิจมั้งนะฮะ เกิดอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมไม่มีใครอยู่เลย ฮะ ไหนเนี่ย ขึ้นบันไดไป กดชิป อ่า กดชิปก็วิ่ง หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลูกสาวฉันไม่หายไปแล้วก็ ฉันก็คงไม่มาที่นี่หรอกมั้ง ฮะ อืม ประตูสวย นะฮะ ไหน เข้าได้ไหม ไม่ได้อีก เหมือนบังคับไว้เข้าไปในห้องนี้อะฮะ ไหนฮะ มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีห้องน้ำนะ อ่า อ๋อ อ๋อ นั่นแหละนะ อืม ภาพก็ใช้ได้นะครับ อืม ข้างล่างน่ะมัน แน่ใจหรือว่าในเมืองอะเนี่ย ฮะ ทำไมดู ดูสภาพไม่น่าอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันไล่ขุนโจรชาวไร่ แหม่ อะไรเนี่ย ลูกสาว ผู้หญิงด้วย แล้วอะไรเนี่ย สมุดมีหน้าเป็นคน โอ้ย อะไร เฮ้ย สมุดปลิว What happened? What happened? โอ้โหลี่ ศักดิ์สิทธิ์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันดูไม่น่าสนุกแล้วสิ นะ โอ้ย มีไฟฉาย นี่ กด I เพื่อ inventory ไม่กดก่อนไหน เก็บอะไรเนี่ย เก็บกระดาษนะครับ นะ จ้า จ้า โอเค เรียบร้อย ไหนฮะ อืม ไปข้างนอก อือหือ โอ้ย มีรอยเลือดด้วย นะ รีบไปดีกว่าครับ ก่อนที่ อะไร มันจะโผล่ขึ้นมานะฮะ เฮ้ย ขวาน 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 แง่ ขวาน เยี่ยม อะไรเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นขวานหรือเปล่าเอ่ย กดเจ็ด ขวาน แง่ เซาะ เออ เออ โอ้โห ประตูปลิว เก็บได้ไหมขวาน เก็บไม่ได้เว้ย นะฮะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เหนียว ไอ้วะ ใครจะรู้เหรอว่าฉันทำมันพังอ่ะ หรือเปล่าเอ่ย <laughs> ถ้าแปลผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จริงจัง เฮ้ย ไม่ได้อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันมากกว่านะฮะ อืม อืม เข้าท่าแฮะ อืม ไม่มีอะไรเลย อ้าว เออ เปิดได้ <laughs> โอเคครับ นะฮะ เกมอย่างนี้มันต้องแบบพูดตลอดเวลาผมไม่งั้นมันจะ อะไรเขาเรียก มันจะสยองขวัญนะครับ เหรอ นะฮะ มันกับมีเสียงกระซิบว่ะ หรือว่าผีกระซิบวะ ฮะ มันกับมากระซิบข้างหูว่ะ ไอ้สัส <laughs> ถุยไม่ใช่ โอเคครับ เราไปดีกว่าไหน ไม่มีอะไรเว้ย ฮะ ไหน มีอะไรไหม อะไรเนี่ย อืม กระดาษ เก็บแล้วทำไมฮะ เก็บแล้วมันจะทำให้ เกมจบเร็วขึ้นเหรอฮะ อือหือ คุ้มค่าจริงๆ ไหน มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว อืม โอ้ย อีกอันนึง เก็บ อ่า แน่ <laughs> feel feel ประมาณว่าอะไรอะ feel แบบประมาณว่า โอ้ย เอาลาส เอาลาสบวกกับ เอ่อ Slenderman นะครับ แหม อื้อหือ Help me leave me alone นะครับ <laughs> เหรอ เหรอ โอเคฮะ ไหนไหนไหน เกม horror ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเล่นเกมแนวยิงนะครับ กับเกมพวก เออเป็นเกมคล้ายๆกับ <laughs> ประมาณว่าเกมแนวยิงกับเกมแนว arcade นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเกม horror นะฮะ โอเคครับ ไหนทำไม โอ้ อีกแล้ว อีกใบหนึ่งแหม คุ้มค่า โอ้ย อะไร โอ้โห ตกมาเนี่ยอันตรายนะเว้ย แหม เฮ้ย อะไร ทำไมมันเนี่ยทำไมเกิดขึ้น What happened โอ้โห รอยเลือดเป็นรูปตีนเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย Box of Match Match อะไรวะ กล่อง โอ้ย ศพคนนี่นะ เจาะหายไปแล้ว What happened เมื่อกี้ก็ได้อะไรนะครับ กล่อง กล่องใส่ไม้ขีดไฟใช่ไหม เฮ้ย ทำไมมันมืดๆฝั่งนั้น อ๋อ ไฟไม่ถึงนี่เอง ดูดิ กล่องไม้ขีดไฟ แปดอันนะ ไม่ใช่แปดอัน อยู่ที่แปด ทำอะไรได้อะ ไม่ได้เลย ช่างมันเถอะ ไหน อืม นี่ก็เป็นใต้ดินเว้ย ใต้ดิน โอ้ย มีช่องด้วย อย่างนี้มันต้องเข้าไปช่องข้างล่าง อ้าว ช่องแล้วกดตัวไหนวะ <laughs> กดตัว C กดตัว C กดตัว C ก็เป็นการอะไรเรียกไต่ไปในช่องนะครับ ก็คอสนั่นแหละ คัช นะฮะ ทักษะเดิมจากเกม <laughs> เกมแนวยิง การก้มหลบเก็บของเพื่อฮ่าฮ่าฮ่า ไหนฮะ ไปไหนต่ออีก โอ้ มีสองทางเว้ย ขวาร้ายซ้ายดี ขวา อืม ที่เดิมที่เรามานี่หว่า หรือเปล่า โอเค <laughs> ผิดทาง โอเค ทางนี้ทางนี้ผิด อืม เหมือนกับว่ามันจะมี อืม ทาง ทางเดียวจริงด้วยเว้ย แต่เราต้องไปด้านบนอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคฮะ เราไปดีกว่า แต่ว่าผมยังไม่เห็นผีเนี่ย ไหนผีวะ ไม่เห็นผีเลยนะฮะ เหมือนว่าเราต้องเก็บกระดาษให้ครบนะครับ อ้าว อืม ข้างใน กระดาษ กระดาษ เอามา เอามาเลย เอามาเลย อะไร <laughs> What the fuck ชักโครก นะฮะ มีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ อีกแล้ว ทำไมมันเอานี่ไปจุ่มชักโครกหมดเลยวะ อ้าว เปิดไม่ได้ อ้าว เปิดได้แล้ว อ๋อ ยังดูดีอยู่ แน่ กระจกสองไม่เห็นตัวเองด้วย